น้องๆทุกคนนะครับ มาดูข้อที่ 12 ตุลา58 นะครับ ข้อนี้ค่อนข้างยากนะฮะทำหลายรอบมากกว่าจะได้ สุดยอดจริง ข้อมหาหิน นะฮะU นะครับ มีค่าเท่ากับ Q ก็คือตัวตรรกยะนะฮะ นี่ไง เอกพจน์สัมพัทธ์นะฮะ มีค่าเท่ากับเซตของจำนวนตรรกยะนะฮะ มาดูตัว P นะฮะ ดูตัว P px เนี่ยนะฮะ อ่ะกำลัง3ใช่ไหม หันสังเคราะห์ไปเลย8กำลัง2ไม่มีใส่0นะฮะกำลัง1มีไหม มีคือลบ4นะฮะ แล้วก็เลขธรรมดานะครับ ซึ่งตัวนี้เราไปหามานะฮะ มันมีอยู่เลขเดียว มีอยู่เลขตัวหนึ่งอ่ะที่หาได้นะครับ คือลบ1ส่วน2นะครับ เวลาใส่วงเล็บเนี่ยตัวเลขตรงข้ามนะ อ่ะ ใส่0เข้าไปนะครับ8คูณปันคูณกัน มีค่าเป็นลบ4ชักลงมาเป็นลบ4นะครับ ดึงขึ้นไปเอาไปคูณ มีค่าเป็น4ส่วน2หรือ2นั่นเองนะครับ บวกกันเป็นลบ2นะฮะคูณกันเป็น1บวกกันเป็น0นะครับ เพราะงั้น x เรามีค่า เป็นลบ1ส่วน2นะฮะใส่นี้กลายเป็นบวก1ส่วน2โอเคไหมนะครับ อ่ะ ข้างหลังก็ดึง2มาได้นะ พอดึง2มาคูณปุ๊บ ตัวนี้ก็จะหายนะครับ กลายเป็น1นั่นเอง เขียนผิด แต่ข้างใน ก็คือ2หารออกไปอะนะครับ โอเคนะ เพราะเราดึง2ออกมาไงโอเคนะ ก็เป็น 4x กำลัง2นะครับ ลบกับ 2x แล้วก็ลบ1เนาะ มีค่าเท่ากับ0ตัวนี้หาแล้วนะ มันเป็นค่าที่หาปกติไม่ได้นะครับ ซึ่งเราต้องไปแยกตัวประกอบ ไม่ใช่ตัวประกอบเขาเรียกอะไร ใช้สูตรลบ b กำลัง2แล้วมันเป็นติดรูทไง ซึ่งตัวรูทนั้นมันหาค่าไม่ได้ แล้วเป็นตัวอตรรกยะ เราก็เลยตัดทิ้งเลย ไม่ต้องหาจบนะครับ เพราะงั้น x เดียวนะครับ ตัวนี้นะ x เดียวของมัน ก็คือมีค่ากับลบ1ส่วน2ลบ1ส่วน2นะครับสำหรับข้อนี้ p มันคือค่า px นั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อไปตัว q ตัว q ตัว q q q อ่ะ q นะครับ q qx นะครับ ดึง 8x กำลัง2ออกมานะครับ ดึง 8x กำลัง2ออกมานะครับ อันนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น x กำลัง2นะฮะ ตัวนี้เป็นลบ1ใช่ไหมซึ่งใส่กำลัง2ก็ได้ มันมีค่าเท่ากัน แล้วบวกกับ x บวก1นะครับ มีค่าเท่ากับ0ซึ่งเราสามารถเขียนตัวเนี้ยเป็น2ตัวได้นะฮะ ตัวเนี้ยใส่เป็น2ตัวได้คือ x ลบ1แล้วก็ x บวก1นะครับ เราดึง x บวก1ออกมานะครับ ดึง x บวก1ออกมา ก็ได้เป็น x นะครับ บวก1คูณกับ 8x กำลัง2นะครับ แล้วคูณกับ x ลบ1แล้วก็บวกกับ1นะครับ ซึ่งเรารู้ได้แหละแรกๆเลย ตัวแรกที่เราหาได้มี x บวก1ซึ่งตัว x ก็มีค่าเท่ากับลบ1นะ x มีค่าเท่ากับลบ1อ่ะ กระจายเข้าไปนะครับเป็น 8x กำลัง3เนาะลบ 8x นะแล้วก็บวก1นะครับซึ่งเราลองไปหาใน หารสังเคราะห์เหมือนเดิมนะครับ8นะฮะกำลัง2ไม่มีอีกแล้วนะฮะ8ตัวกำลัง2ไม่มีเป็น0นะฮะกำลัง1คือลบ8นี่เป็น1นั่นเองนะครับ ตัวที่ใช้ได้คือ1ส่วน2นะครับ หาไปเป็น0ใช่ไหม8นะเป็น4นะครับ เดี๋ยว ก่อน นะ8x เป็น 8x กำลัง2นะครับลืม กำลัง2ไม่มีอะไรล่ะ นี่เป็นลบ8นะครับอันนี้เป็น กำลัง1ไม่มีเป็น0อันนี้เป็น1เขียนผิด เป็น4นะครับ บวกกันเป็นลบ4เป็น เท่าไหร่เนี่ย คูณกันเป็นลบ2นะฮะ เอามาเป็นลบ2ขึ้นไปเป็นลบ1เป็น0นะครับซึ่งข้างล่าง กับตัวเนี้ยมันเหมือนกัน นะครับ มันก็คือคำตอบตัวเนี้ยแหละ เพราะฉะนั้น x เราก็เลยมีค่าเท่ากับ1ส่วน2อีก1ตัวนะครับ1ส่วน2นะครับ ได้ละ x มา3ตัวนะครับตอนนี้ มาดูตัว r กันบ้างนะฮะตัว r ใส่สีอะไรดีเอ่ย สีส้มแล้วกัน ตัว r ดึง x ออกมา x กำลัง2ออกมานะครับ ก็กลายเป็น x บวก1มีค่ามากกว่า0นะครับเพราะงั้นเอาไปใส่ที่จำนวนอย่าลืมนะกำลัง2นี่ใส่2อันนะฮะ0 0แล้วก็ลบ1ใช่ไหม เอาลบ1นะฮะอันนี้0อันนี้0บวกลบบวกลบนะฮะเอาช่วงบวกก็คือตรงนี้กับตรงนี้โอเคนะ เปิดด้วยนะครับ ปึ๊บ จบนะครับ ก็คือตั้งแต่1ขึ้นไปนะตั้งแต่1ขึ้นไป คือ r ตั้งแต่ลบ1ขึ้นไปเขียนผิดลบ1ถึงที่บวกโอเคนะ นั่นแหละ คือตัว r นะครับ เสร็จยังไงต่อ อ้าวเขียนผิด อ่ะ บอกว่าในบางตัวเนี่ยนะ x ตัวเดียวเนี่ยทำไปแทนในเนี้ย แล้วเป็นจริงตัวไหนก็ได้หามาตัวหนึ่งตัวหามา1ตัวนะครับ มีไหมที่มันเหมือนกันอะ มันและใช่ไหมมันต้องเหมือนกันทั้งคู่อะ ซึ่งหมายความว่าแทนนี้เป็นจริงแทนนี้ต้องเป็นจริงทั้งคู่นะครับ มันก็คือต้องเหมือนกันทั้งคู่อะมีไหมลบ1ส่วน2กับ1ส่วน2ไม่เหมือนนี่ใกล้เคียงสุดแล้ว ก็เลยเป็นเท็จครับ เป็นเท็จปุ๊บก็เลยจบ ส่วนข้อนี้นะฮะ ต้องเป็น x ทุกตัวใน universe ก็คือในนี้นะแทนแล้วในนี้ต้องเป็นจริงนะครับ เรามาดู q บ้างนะตัว q แล้วไป r ใช่ป่ะ q แล้ว r นะครับ r ใหญ่ดี ตัว Q เนี่ยนะฮะมันใช้ได้แค่กี่ตัว Q มันใช้ได้แค่นี้นะฮะลบ1กับ1ส่วน2นะครับซึ่งทั้งหมดอะ ตัวอื่นอะมันเป็นเท็จหมดเลยนะครับแต่เราลองเช็คสัก1ตัว นะฮะ เช็คสัก1ตัว ลองเป็นสัก1ส่วน2แล้วกันนะ R มี1ส่วน2ไหมในเนี้ย นี่เป็นจริงใช่ไหม เป็นจริงใช่ปะ แล้วตัว R ต้องเป็นเท็จซึ่ง1ส่วน2อยู่ข้างในไหมอยู่ก็มันก็จริงอีกอะ มันก็จริงอยู่อะจริงเหมือนเดิมอะมันมีจริงอยู่แค่เนี้ยนะครับซึ่งที่เหลือเป็นเท็จหมดเลยเข้าใจไหม ที่เหลือเป็นเท็จหมดเลยเราไปลบ1ดิ R เป็นลบ1ได้ปะ ลบ1ไม่ได้นะฮะ R เป็นลบ1ก็ไม่ได้ ซึ่งเราหาข้อพิสูจน์มาแล้วว่าตัวเนี้ยมันเป็นเท็จ คือหมายความว่าไอตัวที่แบบเนี้ย ที่เป็นตัว O อะตัว O ทั้งหมดอะ พยายามหาตัวที่เป็นเท็จถ้าทำแล้วเป็นเท็จได้ พูดผิดถ้าทำแล้วมันตัวไหนตัวหนึ่งอะเป็นจริงได้หรือว่าตัวนี้เป็นเท็จได้ก็คือค่าความจริงจะเป็นเท็จทันทีโอเคไหมครับ ซึ่งเราตอนนี้เราเจอละ ใน Q อะลบ1เป็นจริงแต่ใน R เป็นเท็จ ลบ1แทนใน Q เป็นจริง ลบ1แทนใน R เป็นเท็จใช่ไหมเพราะว่าไม่เอาลบ1มันก็เลยผิดเองนะฮะมันก็เลยผิดแค่นั้นแหละโอเคปะ ตัวต่อไปนะฮะ เหมือนเดิม เขาบอกว่าทุกตัวที่แทนเข้าไปในนี้ต้องเป็นจริงนะครับแทนเข้าไปในนี้ต้องเป็นจริง ทุกตัวด้วยนะ ซึ่ง จากค่าความเป็นจริงของตัวเนี้ยนะฮะมันทำให้รู้ว่าตัวเนี้ยมันเป็นเท็จได้นะฮะถ้าตัวนี้เป็นเท็จคือตัวข้างหน้าไม่ต้องสนใจ มันต้องเป็นจริงแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าแล้ว จริงแล้วเท็จเท่านั้นถึงจะมีค่าความจริงเป็นเท็จ โอเคไหมครับโอเคนะ เพราะงั้นเราก็พิสูจน์มาว่า p เนี่ย มีอะไรบ้างนะ p มีแค่ลบ1ส่วน2ตัวเดียวนะซึ่งลบ1ส่วน2ใน r เนี่ยลบ1ส่วน2ใช้ได้ไหม ใช้ได้มันคือลบ 0.5 ใช่ไหม ได้นะฮะ มันก็ตรงนี้แหละประมาณเนี้ย ก็คือใช้ได้เพราะงั้น เท็จ เพราะงั้นจริงแล้วจริงก็ได้จริงอยู่แล้วใช่ป่ะ มันก็เลยจริงครับจบ โอเคไหม โอเคไหมครับ เวลาดูดูแค่ข้างในนะแล้วก็พิจารณาไอ้ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะฮะไม่ใช่ว่าดูทุกตัว ดูแค่ข้างใน ดูแค่ข้างในเฉยๆอะ โอเคไหม คือถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถหาตัวไหนก็ได้ที่มันมาแทนแล้วเป็นเท็จได้อะ ก็คือจบนะครับซึ่งไอ้ตัวหน้าเนี่ย เราหาเท็จได้เพียบเลยนะครับ แล้ว px ใช่ไหม คือบางคนงงว่าทำไมมันเป็นเท็จวะเอ๊ะทำไมมันเป็นจริงวะ เอาใหม่นะเคยงงเหมือนกันนะครับ อ่ะนี่นะ ทุกตัวแทนเข้าไปใน p อ่ะเป็นเท็จหมดเลยซึ่งทำให้ค่าความจริงเป็นเท็จเอ๊ะทำให้ค่าความจริงเป็นจริง ก็ถูกไหม และนี่ก็เหมือนกันตัวอื่นๆที่ไม่ใช่อยู่ในเนี้ยฝั่งลบทั้งหมดเนี่ยมันก็ค่าความจริงเป็นเท็จหมดเลย มันก็เลยเป็น ก็เลยค่าความจริงเป็นจริงจบ แล้วก็จริงอยู่แล้วใช่ปะ นั่นแหละ อ่ะเราอีกทีนึง ลองเอา f เนี่ยที่บอกว่าเมื่อกี้ตัว p เนี่ยผู้ผิดตัว p เนี่ยนะฮะเป็น สักลบเป็น1/2ได้ไหม ตัว p เป็น1/2มีตัวเดียวนะเป็นลบ1/2นะฮะ ซึ่งลบ1/2ก็อยู่ใน r เหมือนกัน มันเป็นจริงทั้งคู่อะ จริงทั้งคู่ก็เป็นจริงอยู่ดีนะครับ สุดท้ายเราไม่สามารถ ทำให้มันเป็นเท็จได้ ทำให้ตัวเนี้ยประพจน์เนี่ยเป็นเท็จได้ ก็จบก็เลยกลายเป็นจริงจบฮะ สรุปข้อ3ถูกข้อเดียวนะฮะข้อควายถูกข้อเดียว งงปะ ไม่งงเนาะ งงมาถามได้นะฮะงงมาถามได้ ซึ่งตัวที่เหลือเนี่ยนะครับมันคือเอาแค่ตัวเดียวมาพิสูจน์เฉยๆ ถ้าเหมือนกันตัวเดียวคือจบ เป็นจริงเลยนะครับแต่ไม่มีสักตัวที่มันเหมือนกัน ได้แต่เป็นจริง คือเวลาเอามาเนี่ยเอามาตัวเดียวกันเอาตัวเดียวกันมาเอา x ตัวเดียวกันมานะครับโอเคนะ ตัวเนี้ยก็เหมือนกัน ทุกตัวที่เหลือเป็นเท็จทั้งหมดเลย ซึ่งมีค่าความจริงเป็นจริงนะฮะ แต่มันมีอยู่ตัวนึงข้อขอไข่เนี่ยมีอยู่ตัวนึง ก็คืออะไรเอ่ย ตัว q อ่ะมันคือลบ1ใช่ไหมซึ่งลบ1อยู่ใน r ไหม ไม่ได้อยู่ใน r ใช่ไหมเราสามารถพิสูจน์ออกมาได้นะฮะแต่ทีนี้มันเอา p ขึ้นก่อนซึ่งใน p ไม่มีลบ1แล้วก็ไม่อยู่ใน r ด้วยนะฮะ มันก็เลยเป็นจริงจบปะ น่าจะไม่งงนะถ้างงถามนะครับสรุป พอแค่นี้ไม่เจอกันใหม่ข้อหน้านะครับไม่งงนะ โอเคสวัสดีครับ